ตลอดประวัติศาสตร์ มนุษย์พยายามถอดรหัสความฝัน ค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ความฝันสามารถบิดผันกาลเวลาและสถานที่ สร้างโลกเสมือนจริงที่อาจดูธรรมดาหรือแปลกประหลาดเกินจะเข้าใจ แต่ทำไมเราถึงฝัน คำถามนี้ไม่มีใครตอบได้ แต่ตอนนี้วิทยาศาสตร์กำลังขุดลึกลงไปในความฝัน ด้วยแนวคิดและทฤษฎีใหม่ๆ เพื่อทะลวงเข้าไปยังส่วนลึกสุดของโลกแห่งจิตไร้สำนึก ความฝันคือภาวะประสาทหลอนที่เกิดขึ้นระหว่างการนอนหลับ ประกอบด้วยภาพ ความคิด และอารมณ์ ที่หลอมรวมกันเป็นประสบการณ์เสมือนจริง ความฝันอาจเป็นได้ตั้งแต่เหตุการณ์ธรรมดาที่น่าเบื่อหรือคลุมเครือ ไปจนถึงเหตุการณ์ที่กระทบความรู้สึกอย่างรุนแรง ซึ่งอาจเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ได้ ในคืนหนึ่งเราจะฝันประมาณ 2 ชั่วโมง แม้ว่าตอนตื่นนอนเรามักจะจำไม่ได้หมดก็ตาม ความฝันส่วนใหญ่เกิดขึ้นในระยะที่เรียกว่า REM sleep หรือช่วงที่กล้ามเนื้อส่วนใหญ่หยุดการทำงาน แต่สมองยังทำงานใกล้เคียงกับตอนตื่น และมีการกลอกตาไปมาอย่างรวดเร็ว เป็นที่ทราบกันว่าการนอนหลับมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพมากมาย ทั้งการควบคุมระบบเผาผลาญความดันโลหิต และการทำงานของสมอง แต่ถ้าถามถึงความฝัน แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันก็ยังยากที่จะอธิบายอยู่ดี คำถามที่ว่าทำไมเราถึงฝัน สร้างความพิศวงให้กับมนุษย์มาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว ในอดีตความฝันมาเกี่ยวโยงกับเรื่องเหนือธรรมชาติ ชาวบาบิโลนและชาวอัสซีเรียเชื่อว่าความฝันเป็นลางบอกเหตุจากพระเจ้าหรือไม่ก็ปีศาจ ชนพื้นเมืองอเมริกันบางเผ่าเชื่อว่าความฝันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่เราไปเยือนยามหลับใหล ส่วนผู้คนในยุโรปเชื่อว่าความฝันคืออำนาจชั่วร้ายที่อาจชักนำคนให้ทำสิ่งที่ไม่ดี ส่วนในปัจจุบันแม้ว่าเรายังคงไม่ทราบถึงจุดมุ่งหมายของความฝันอย่างแน่ชัด แต่บรรดานักวิทยาศาสตร์ก็ได้พัฒนาแนวคิดและทฤษฎีขึ้นมามากมาย ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจบทบาทของความฝันมากยิ่งขึ้น แนวคิดแรกเสนอว่า ความฝันอาจสะท้อนถึงจิตไร้สำนึก ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ซิกมันด์ ฟรอยด์ นักประสาทวิทยาชาวออสเตรีย ผู้ก่อตั้งทฤษฎีจิตวิเคราะห์ และพยายามศึกษาความฝันอย่างจริงจัง ได้เสนอว่า ความฝันเป็นภาพสะท้อนของความต้องการ ความคิด และแรงจูงใจที่ซุกซ่อนอยู่ในจิตเบื้องลึกของเรา ที่เรียกว่าจิตไร้สำนึก ซึ่งเป็นจิตส่วนที่อยู่นอกเหนือการรับรู้ของเรา ฟรอยด์อธิบายว่ามนุษย์ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงปรารถนาที่ถูกเก็บกดอยู่ในจิตไร้สำนึก ซึ่งหลักๆก็คือสัญชาตญาณทางเพศ และความก้าวร้าว เมื่อเราหลับฝันก็จะช่วยระบายและเติมเต็มแรงปรารถนาที่ถูกเก็บกดเหล่านั้น แม้ว่าคำกล่าวอ้างของฟรอยด์หลายอย่างจะถูกหักล้างไปแล้วในปัจจุบัน แต่การวิจัยแสดงให้เห็นว่าการพยายามเก็บกดความคิดบางอย่าง มักส่งผลให้เราฝันถึงสิ่งนั้นจริง นอกจากนั้น การศึกษาในสาขาประสาทจิตวิเคราะห์ ซึ่งรวมเอาจิตวิเคราะห์เข้ากับประสาทวิทยา ยังพบว่าความฝันเป็นสิ่งที่มีความหมาย และเป็นการเติมเต็มความต้องการที่ขาดหายไป หรือไม่สามารถตอบสนองได้ในชีวิตประจำวัน แนวคิดที่สองเสนอว่า ความฝันช่วยในเรื่องของความจำ ในทางจิตวิทยามีทฤษฎีหนึ่งเรียกว่า ทฤษฎีการประมวลผลข้อมูล ซึ่งมองว่าสมองของมนุษย์ทำงานคล้ายกับคอมพิวเตอร์ ด้วยการรับข้อมูลจากโลกภายนอกผ่านประสาทสัมผัส จากนั้นข้อมูลจะถูกนำไปประมวลผล และตอบสนองออกไปเป็นพฤติกรรมหรือการกระทำ ตามทฤษฎีนี้ การประมวลผลแบบคอมพิวเตอร์ไม่ได้เกิดขึ้นตอนเราตื่นอยู่เท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นตอนหลับอีกด้วย เมื่อเราหลับ สมองจะรวบรวมข้อมูลและความทรงจำที่เราได้รับตลอดทั้งวันมาประมวลผล และความฝันก็คือผลข้างเคียงจากกระบวนการรวบรวมข้อมูลนั่นเอง ระหว่างฝัน ความทรงจำจะถูกคัดแยก ความทรงจำที่มีประโยชน์จะถูกจัดเก็บ ส่วนความทรงจำที่ไม่มีประโยชน์ก็จะถูกกำจัด มีการวิจัยพบว่าระหว่างการนอนช่วง REM Sleep ซึ่งเป็นระยะที่เกิดความฝัน คลื่นธีต้าความถี่ต่ำจะทำงานมากขึ้นในสมองกลีบหน้า เหมือนกับเวลาที่เรากำลังเรียนรู้และจดจำข้อมูลตอนที่ตื่นนอน พูดง่ายๆก็คือ แม้ร่างกายกำลังพักผ่อน แต่คอมพิวเตอร์ชีวภาพในหัวของเราไม่เคยหยุดการทำงานเลย แนวคิดที่ 3 เสนอว่า ความฝันช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ ทฤษฎีเกี่ยวกับความฝันอีกทฤษฎีหนึ่งอธิบายว่า จุดประสงค์ของความฝันก็คือช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ให้กับเรา ตอนเราตื่น ระบบความคิดแบบตรรกะจะทำงานเป็นหลัก ทำให้เราคิดและกระทำอย่างเป็นเหตุเป็นผล แต่ในขณะเดียวกัน มันก็จะจำกัดความคิดสร้างสรรค์ของเราด้วย เมื่อเราหลับ จิตไร้สำนึกจะถูกปลดปล่อยเป็นอิสระ และโลดแล่นไปในศักยภาพอันไร้ขอบเขต นั่นจึงเป็นสาเหตุที่บางครั้งความฝันของเราดูแฟนตาซีและแปลกประหลาดเกินจริง มีการวิจัยพบว่าความฝันเป็นตัวส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ที่ดีเยี่ยม จึงไม่น่าแปลกใจที่มีนักเขียนนิยาย นักดนตรี และศิลปินได้แรงบันดาลใจมาจากความฝันในการสร้างสรรค์ผลงานอันเป็นที่เปี่ยมไปด้วยจินตนาการ แนวคิดที่ 4 เสนอว่า ความฝันสะท้อนถึงชีวิต ทฤษฎีหนึ่งอธิบายว่า ความฝันเป็นภาพสะท้อนของชีวิตจริงของเรา โดยสมองจะนำประสบการณ์ตอนที่เราตื่นมาสร้างเป็นเรื่องราวในฝัน แต่แทนที่จะเล่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งอย่างตรงไปตรงมา ความฝันกลับเอาเศษเสี้ยวความทรงจำหลาย ๆ อย่างมาผสมปนเปกัน คุณอาจพบว่าในฝันคุณได้ไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งที่เหมือนจะเคยไป หรือคุณอาจจะทำกิจกรรมอะไรสักอย่างที่เคยทำ แต่รายละเอียดในฝันกลับไม่เหมือนที่เคยเกิดขึ้นจริง เพราะมันหยิบโน่นหยิบนี่มาปะติดปะต่อกัน จนทำให้สับสนไปหมด ตามทฤษฎีนี้ จุดมุ่งหมายของความฝันก็คือการนำประสบการณ์ใหม่ ๆ และสิ่งที่ได้เรียนรู้ในชีวิตจริงมาผสมผสานกัน แล้วจัดเก็บเข้าไปในคลังความทรงจำระยะยาว เพื่อให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต แนวคิดที่ 5 เสนอว่า ความฝันช่วยเตรียมความพร้อมและปกป้องเราในการวิวัฒนาการ มีทฤษฎีหนึ่งเรียกว่า ทฤษฎีกลยุทธ์การปรับตัว ซึ่งมองว่าความฝันเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเราสำหรับรับมือสถานการณ์อันตรายในโลกแห่งความจริง ขณะฝันเราจะได้ขัดเกลาสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่เรียกว่า ปฏิกิริยาการตอบสนองแบบสู้หรือหนี ซึ่งก็คือปฏิกิริยาของร่างกายเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียด ทฤษฎีนี้สอดคล้องกับความฝันอันตรายยอดฮิตที่หลายคนเคยเจอ เช่นฝันว่ากำลังวิ่งหนีคนร้าย ฝันว่าตกจากที่สูง หรือฝันว่าไปสอบโดยลืมอ่านหนังสือ ซึ่งความฝันน่ากลัวเหล่านี้จะช่วยฝึกฝนจิตใจของเราให้พร้อมรับมือในกรณีที่มันเกิดขึ้นจริง หลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีนี้คือ ระหว่างการนอนหลับบริเวณของสมองที่เรียกว่าอะมิกดาลาจะทำงานหนักมาก ซึ่งอะมิกดาลามีหน้าที่เกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอด และการตอบสนองแบบสู้หรือหนีนั่นเอง แนวคิดที่ 6 เสนอว่า ความฝันช่วยจัดการกับอารมณ์ ทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าหน้าที่ของความฝันคือการจัดการกับอารมณ์ หรือความบอบช้ำทางจิตใจ ในโลกของการหลับใหลซึ่งเป็นพื้นที่อันปลอดภัย เนื่องจากตอนหลับ สมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์จะทำงานมากกว่าส่วนที่ควบคุมเหตุผล ความฝันจึงช่วยให้เราเผชิญหน้ากับสถานการณ์ทางอารมณ์ในชีวิต ได้อย่างตรงไปตรงมาตามความรู้สึกจริงๆของเรา ทฤษฎีนี้ชี้ให้เห็นว่าการนอนหลับช่วง REM Sleep มีบทบาทสำคัญในการจัดการกับอารมณ์ สอดคล้องกับการวิจัยที่พบว่าคนที่นอนหลับอย่างเพียงพอ จะมีความสามารถในการจัดการกับอารมณ์ที่มีประสิทธิภาพ มองในแง่นี้ความฝันซึ่งทำหน้าที่คล้ายกับจิตบำบัดที่ช่วยให้เราทำความเข้าใจกับอารมณ์ และหาทางรับมือกับมันด้วยตัวเราเอง ตอนนี้คุณได้เห็นแล้วว่าคำถามที่ว่าทำไมเราถึงฝัน มีคำตอบมากมายหลายอย่าง นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จึงไม่ได้ยึดแค่ทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่ง แต่มองว่าทฤษฎีทั้งหลายล้วนถูกต้องในแง่มุมของตัวเอง เพราะความฝันเป็นปรากฏการณ์ซับซ้อนของสมองที่เกิดขึ้นด้วยหลายสาเหตุ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เรายังห่างไกลจากคำตอบสุดท้าย ความฝันจึงเป็นดินแดนเร้นลับที่มนุษย์ต้องศึกษากันต่อไป